เบลล่า ราณีเฉลยเบื้องหลังฉากจับปลาพุดตานกรี๊ดลั่นกองถ่าย ต้องบอกเลยว่าละครไทยในตอนนี้ซบเซาลงเยอะมาก แต่กลับไม่เป็นปัญหากับการกลับมาของละครเรื่องพรหมลิขิต ที่เรียกได้ว่าทำเอาละครไทยกลับมาคึกคืนได้อีกครั้ง นำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่าราณี สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาสสมการรอคอยจริงๆ ด้านพระนาง โป๊ปธนวัฒน์และเบลล่าราณีก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยออกอากาศมาได้ หก อี พี เรตติ้งละครพรหมลิขิตยังสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน และอีกหนึ่งฉากที่สามารถเรียกเสียงฮาจากเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือฉากที่พุดตานจับปลาและทางด้านเบลล่าราณีเผยเบื้องหลังที่ทำเอาเจ้าตัวจับไปกรี๊ดไป พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า และเบื้องหลังฉากจับปลานั้น แฮชแท็กพรหมลิขิต อี พี หก ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ